สวัสดีครับ ผมทันตแพทย์วิเวกมันตลาหรือหมอ Bon เป็นทันตแพทย์ที่ทำงานทางด้านรากฟันเทียมนะครับ ซึ่งมีประสบการณ์กว่า 14 ปี ปัจจุบันผมเป็นเจ้าของคลินิกทันตกรรม VP Dental ครับ จุดเริ่มต้นของอาชีพทันตแพทย์ผมจริง ๆ แล้ว ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากความฝันของคุณแม่ผมนะฮะ คุณแม่ผมมีความฝันที่อยากจะเป็นแพทย์เป็นทันตแพทย์ เราก็เหมือนกับว่าได้สานความฝันให้กับคุณแม่ ที่บ้านเนี่ยจะมีคุณย่าซึ่งจะมีปัญหาเรื่องโรคฟันอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวเราเองก็จะมีหน้าที่ในครอบครัวเนี่ยก็คือ ขับรถพาคุณย่าไปหาหมอฟันในทุกๆ ครั้งที่ท่านมีนัดนะครับทำให้เราเข้าใจว่าปัญหาของคนที่เป็นโรคฟันเนี่ยหรือผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพฟันเนี่ยเป็นอย่างไร วันหนึ่งเนี่ยมีสมาคมทันตกรรมรากฟันเทียมแห่งประเทศไทย เขาได้ไปจัดงานประชุมสัญจรที่จังหวัดเชียงราย ผมก็ได้สมัครเข้าไปฟังนะครับ ก็จะมีหลาย ๆ เลคเชอร์รวมทั้ง มีการโชว์เคสอะไรต่าง ๆ อาจารย์ท่านหนึ่งขึ้นมาโชว์เคส แล้วเราก็เห็นว่าโหรากฟันเทียมเนี่ยทำเคสที่ซับซ้อนได้มากขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย เรารู้เลยว่าโอ้คนไข้ท่านนี้โชคดีมากที่ได้รากฟันเทียมไปแบบนี้ คุณภาพชีวิตน่าจะเปลี่ยนแน่ๆ วันนั้นน่ะก็เป็นจุดประกายเราเลยว่าเฮ้ย ต้องทำแบบนี้ให้ได้อะต้องทำเคสที่ซับซ้อนแบบนี้ให้ได้ ก็เลยคิดหาข้อมูลแล้วก็พยายามหาเรียนต่อ ให้เป็นหมอรากฟันเทียมให้ได้ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ พอรู้ตัวเองว่า อยากเป็นหมอรากฟันเทียมแล้วก็เลยตั้งหน้าตั้งตาสอบเพื่อที่จะไปเรียนต่อนะครับ ที่คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผมใช้เวลาอยู่ที่นั่นประมาณ 3 ปีกว่าครับ ได้ทำเคสที่มีความเข้มข้น มีความซับซ้อนอย่างที่ใจเราต้องการตั้งแต่แรกนะครับ จนเราได้ทำเคสคนไข้กว่า 200 เคสนะครับ ตั้งแต่นั้นมารากฟันเทียมคืองานหลักที่ผมทำทุกวันครับ รากฟันเทียมเนี่ยเป็นการรักษาที่ใช้เวลานานครับ แต่ละเคสเนี่ยใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 2-3 เดือนขึ้นไป แต่มีการรักษารากฟันเทียมแขนงหนึ่งที่เราเรียกว่าการรักษาแบบ all on four นะครับ ก็คือจะเป็นการรักษาที่เราใช้รากเทียมเพียงแค่ไม่กี่รากในการยึดฟันปลอมชนิดติดแน่นทั้งปากให้กับคนไข้ได้ภายใน 24 ชั่วโมง แล้วก็คนไข้สามารถใช้บดเคี้ยวแล้วก็เข้าสังคมได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราอยากทำมาก เราเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งดี เจ้าของทฤษฎีนี้ก็คือ professor ที่ชื่อเปาโลมาโลครับ ซึ่งท่านเป็นหมอเป็นอาจารย์อยู่ที่ประเทศโปรตุเกส เราอ่านหนังสือเข้ามา เราเห็น paper การวิจัยของเขามาเยอะ เราก็สนใจว่าเราอยากจะได้ทำ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเราได้รับคำเชิญจากบริษัทหนึ่งที่เขามีโควต้าให้กับทันตแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านรากฟันเทียมในเมืองไทยเนี่ยให้ได้ไปเรียนตัวต่อตัวกับเขาทั้งการผ่าตัดการใส่ฟันที่กรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสนะครับ เราก็ได้ประสบการณ์ในการรักษาในการทำเคสเกี่ยวกับเรื่องของ All on Four มาเต็มที่ เราก็ได้กลับมาทำให้กับคนไข้ในเมืองไทยครับ การใส่ฟันปลอมด้วยวิธีการทำรากฟันเทียมนะครับถือเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในปัจจุบันนี้ เนื่องจากตัวรากฟันเทียมเองเนี่ยมันติดแน่นในช่องปากของคนไข้โดยที่ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกอีกต่อไป ให้ประสิทธิภาพในการบดเคี้ยวที่ดี มีความสวยงามใกล้เคียงกับธรรมชาติ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการรักษาไม่นานแล้วก็ไม่เจ็บด้วยครับ การรักษาทางรากฟันเทียมเนี่ยเป็นการรักษาที่ไม่มีสูตรสำเร็จชัดเจนนะครับ เป็นศาสตร์และศิลป์ที่ต้องใช้ประสบการณ์ในการมองว่าคนไข้ท่านนี้มีปัญหาอะไร ความเป็นไปได้ในการรักษาจะเป็นในแนวทางไหนได้บ้าง เราจะเอาเรื่องนี้มานั่งคุยกันกับคนไข้ว่าเคสนี้ปัญหาเป็นอย่างนี้ แนวทางที่รักษาได้เป็นประมาณนี้ เป็นแนวทางนี้ เสร็จแล้วเราก็มาสรุปร่วมกันกับคนไข้ หลังจากที่เราได้แผนการรักษาที่ชัดเจนแล้ว เราถึงจะเริ่มทำการผ่าตัด ซึ่งการผ่าตัดจะต้อง follow ตามแผนการรักษาอย่างชัดเจน ซึ่งไม่ต่างจากการสร้างบ้านที่เรามีพิมพ์เขียว เราจะต้องลงเสาหลักของบ้านเนี่ยให้ตรงตามตำแหน่งที่เราวางไว้ให้ชัดเจน เพื่อที่บ้านหลังนี้จะได้แข็งแรงไม่ผุพังไม่ร้าวไปในระยะยาวครับ เมื่อพูดถึงการทำฟันก็คงเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับคนส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับ งานผ่าตัดในช่องปากเพื่อฝังรากฟันเทียมก็ยิ่งน่ากลัวไปใหญ่ ซึ่งเรื่องนี้ผมเข้าใจดี มันไม่ใช่เพียงแค่การรักษาอย่างเดียว ผมจะต้องดูแลจิตใจของคนไข้ด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นจากการพูดคุยระหว่างผมกับคนไข้ ตั้งแต่วันที่เราเจอกันครั้งแรก ผมจะต้อง make sure ว่าคนไข้จะต้องผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้ด้วยดี ตั้งแต่วันที่เราเจอกันครั้งแรก ระหว่างการผ่าตัดและการดูแลหลังการผ่าตัดครับ เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็อยากจะใช้ความรู้และก็ประสบการณ์ในการรักษาของเราเนี่ยไปถ่ายทอดให้กับทันตแพทย์ที่มีความสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรากฟันเทียมมากยิ่งขึ้น เพราะเรารู้ว่าปัญหาสุขภาพช่องปากของคนไทยเนี่ยยังมีอีกเยอะ และยังมีคนไข้อีกเยอะที่ยังรอเรื่องของการใส่ฟันการทำรากฟันเทียมอยู่ ปัจจุบันผมสอนความรู้เกี่ยวกับรากฟันเทียมอยู่ 2 ที่นะครับ ที่แรกผมเป็น Director ให้กับ Advanced Dental Implants Research and Education Center ซึ่งเป็นสถาบันของประเทศเกาหลีใต้ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ แล้วก็สถาบันที่ 2 ก็คือสมาคมทันตกรรมรากฟันเทียมแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นสมาคมที่จุดประกายให้ผมอยากเป็นหมอรากฟันเทียม ซึ่งผมก็อยากทำการตอบแทนให้กับสมาคมนะครับ โดยการใช้ความรู้และประสบการณ์ที่มีสอนให้กับทันตแพทย์ที่เข้าร่วมอบรม ให้ได้ใช้ความรู้เหล่านี้ไปบริการให้กับคนไข้ในภาคประชาชนต่อไปครับ เมื่อพูดถึงเคสประทับใจก็จะมีอยู่เคสหนึ่งที่ ผมมักจะเอาไปเล่าให้กับญาติพี่น้องแล้วก็หมอรุ่นน้องฟังอยู่เสมอนะครับก็คือเรื่องของผู้หญิงท่านหนึ่งขอเรียกท่านว่าคุณแม่แล้วกันนะครับเพราะว่าผู้หญิงท่านนี้เนี่ยเป็นแม่ของหมอฟันรุ่นน้องที่ส่งเคสมาให้เราช่วยดูแลเรื่องฟันนะครับด้วยโจทย์ก็คือว่าอีก3เดือนข้างหน้าลูกสาวจะแต่งงานคุณแม่ท่านนี้เนี่ยดั้งเดิมท่านเป็น working woman ทำงานเลี้ยงลูกหลายคนนะครับไม่ค่อยได้ออกงานสังคมแล้วก็มีอย่างหนึ่งก็คือฟันหน้าของเขาเนี่ยไม่ค่อยสวยแกเลยไม่ค่อยเป็นคนที่ชอบยิ้มนะครับ ทีนี้เราก็โอเคไหนลอง มาตรวจดูปรากฏว่าโอ้โหฟันจะต้องทำเยอะมากครับจะต้องถอนฟันหลายซี่ใส่รากฟันเทียมหลายรากรวมทั้งทำการเสริมกระดูกไปในครั้งเดียวเลยนะครับสุดท้ายแล้วคุณแม่เนี่ยก็สามารถไปยิ้มถ่ายรูปในงานแต่งงานของลูกสาวได้ทันเวลานะครับเมื่อคิดถึงใจเขาใจเราแล้วเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะมีความสุขมากเลยขนาดผมเห็นภาพผมยังมีความสุขเลยครับ ความสุขของผมในฐานะที่เป็นทันตแพทย์จริงๆไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนเลยครับเพียงแค่คนไข้ของผมกลับมาเคี้ยวได้กลับมากินได้กลับมายิ้มได้แค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วครับ